แต่ในความเป็นพระของเรานี่ ถ้าว่ากันโดยจริงๆก็คือเราใช้ตัวคาถานี้มาตลอด ที่เราเรียกว่าพระปริตรคือพระคาถาทั้งนั้น พระคาถานี้เป็นคำแรกมาในพระพุทธศาสนา คือคำตรัสของพระเจ้าเป็นพระธรรมทั้งนั้น ถ้าศึกษาลึกไปอีกเหมือนของพุทธจารย์โตนี่คือท่านแปลเหล่านี้ได้ก็เรียกว่าเป็นหัวใจ ซึ่งมันอมพระธรรมของพระผู้มีพระทั้งหมด แล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รักษามาโดยเทวดาด้วยไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียว นักบวชก็ต้องรักษาพระคาถานี้เอาไว้ แล้วก็เป็นเรื่องที่สรรพสิทธิ์มาตั้งแต่สมัยโบราณ โดดเด่นที่สุดในยุคของเราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือตอนที่เกิดโรคระบาดอาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยเขาใช้ตัวคาถานี้เป็นอักขระด้วย ที่สร้างแล้ว ตีตัวอักขระนี้ลงไปในเนื้อเงินในวัสดุต่างๆแล้วเอาไปคุมโรคไว้ได้หมดซึ่งเขาทำได้สำเร็จก็มาจากคาถาที่อักขระนโม ซึ่งเป็นตัวยัน ที่เราใช้โอมเรื่องนะโมตัวนี้คือตัวเดียวกัน นะครับแต่ทีนี้สิ่งเหล่านี้เมื่อมีมานานแล้วก็จริงเรานักบวชใช้แล้วก็จริงแต่บางครั้งก็สำเร็จบางครั้งก็สำเร็จน้อย บางครั้งก็สำเร็จมากได้อยู่กับหลวงปู่นวลปริสุทธโธคือพระอริยะองค์หนึ่ง ได้รับใช้ท่านท่านก็ใช้ตัวนี้แต่ว่าสิ่งที่ท่านใช้มีพลังมาก ถามท่านว่าท่านใช้อะไร ท่านใช้พระคาถาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละแต่มีพลังที่จะป้องกันลูกปืนได้ยิงก็ไม่เข้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประจักษ์แจ้งกันจริงๆอันสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งในการใช้คาถาตามหลักของพระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อปริยัติและปฏิบัติรวมกันได้จะกลายเป็นอาคม อันปริยัติก็คือตัวคาถาที่เราเรียนจะต้องมีความถูกต้องมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เนี่ยประการที่สองปฏิบัติคือจิตของผู้ทำนั้นจะหนึ่งจะต้องมีความนิ่งมาก พอสมควรสองจะต้องประกอบด้วยคุณธรรมคือความกรุณาปรารถนาผู้อื่นพ้นทุกข์หรือมีความสุข ซึ่งนี้มันปรากฏอยู่ในลักษณะของคุณพ่อสง่าคุณธรรมข้อนี้ปริยัติของท่านก็ดี และท่านศึกษามาถูกต้อง นะมันก็กลายเป็นอาคมได้ก็สำเร็จได้จริงๆนี่ตามหลักพุทธศาสนาสิ่งที่คุณพ่อสง่าทำนี่มีองค์ประกอบที่ก่อให้เกิดความสำเร็จเป็นอาคมได้นะพระทำได้ไหม ก็พระก็มีหน้าที่อยู่เนี่ยสืบต่อคาถาอยู่เนี่ย นะครับเป็นหน้าที่ ก็สูงสุดนี่ ของผู้เจ้ายังรักษาโรคทางใจได้ด้วยคือ โรคความทุกข์นะนั่นคือมาจาก พระธรรมทั้งนั้นแหละนะครับพระคาถาก็คือพระธรรมที่ลำคอนี่ตัวเองก็รู้ว่าเป็นมาอย่างไรคือเราตัวเรารู้ ก็ยืนยันกับโยมก็พูดกันมาก่อนว่าตัวเองถ้าจะป่วยนั้นสองจุดหลักๆก็คือที่ตับกับที่ลำคอ เพราะเรารู้เรื่องกรรมเราเคยฆ่า เขามาเยอะด้วยการเชือดคอ แต่ตรงนี้ก็ที่เราประสบการณ์มานี่ โรคภัยไข้เจ็บบางโรคก่อนภิกษุทั้งหลายโรคบางโรคเกิดแต่กรรม บงโรคโรคบางโรคนะที่พระเจ้าตรัสเนี่ยแสดงว่าแต่ของเรายืนยันว่าเกิดแต่กรรม ก็ใช้พิธีกรรมในการรักษาคือแผ่เมตตาเขาบ้างใช้คาถาด้วย มันก็คุณพ่อสง่าคาถาถอนโบสถ์เนี่ยสมุหะเลยยะสมัตินติสมกโตก็ต้องใช้ด้วย แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่เมื่อ คุณพ่อสง่าพอเมื่อวานเมื่อวันนี้ไปทำหน้าที่ไปสวดมนต์เอ๊ะเสียงมันใช้ได้นะนะซึ่งลักษณะนี้มันเป็นมาหลายปีแล้วแต่ขยับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ถึงมาช่วย บารมี หมอบารมีครูของพ่อสง่ากับจิตใจของคุณพ่อสง่าที่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นก็ต้องดีขึ้นแต่ที่ท้องนี่เราเป็นพระก็เคยโดนสมัยหลวงปู่นวลยังมีชีวิตอยู่นะ เคยถูกของของที่เขาทำคุณไสยมาใส่ แต่ก็ เมื่อหลวงปู่นวลทำน้ำบนเสร็จกินปั๊บนี่ถ่ายออกเป็นเลือดแล้วอาการมันก็หาย ก่อนบวชนี่ก็เจอบางครั้งมันเป็นของผู้หญิงบางครั้งนั้น <laughs> ก็ยาย ต้นตระกูลของตัวเองที่เรียนพวกคาถานี้ตอนยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เอาหมากมาให้กินแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดแล้วก็หาย แต่ตอนหลังพระนี่โดนเรื่องนี้เยอะเราจิตเรา ไม่มีความตั้งมั่นพอตอมทำปฏิสังขายโย ทำให้เราพลาดไปได้เหมือนกัน บวกกับกรรมของเรามันเปิดรับอยู่ ตัวนี้เราก็ต้องรับแต่เชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำความดีมากๆพลังของเราก็ต้านอยู่ อันจึงเชื่อมั่นว่าที่คอในตัวเองเอ่อ ไม่ถึงตายกัน เพราะเรายอมรับความจริงว่ากรรมก็เป็นของเรา เราที่เคยทำเขาเขามาเอาคืนเราก็ให้แต่ว่า เอาส่วนที่เป็นความดีไปได้ไหมเอาบุญไปด้วยได้ไหมอันนี้เราก็ต้องทำคนที่ป่วยก็ต้องทำต่อเกิดเกิดที่ เหมือนที่หมอเนี่ยแนะนำทำเนี่ย ไปไหว้พระบูชาพระขอขมากรรมแผ่เมตตา นะครับตั้งความปรารถนาดีไปถึงผู้อื่นด้วยมันจะช่วยเราผ่อนคลายหายกรรมเร็วขึ้นอันนี้ก็มีส่วนช่วยได้ครับช่วยได้